สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเกร็ดความรู้ของดาวที่ให้คุณแล้วก็ให้โทษในแต่ละลัคนานะคะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของดาวที่ให้โทษไปแล้วสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของดาวประเภทที่ให้คุณนะคะ สำหรับดาวที่ให้คุณตามลักษณะที่ลัคนาสถิตในราศีต่างๆ ตามที่ได้กล่าวไปแล้ว จัดว่าส่งผลให้อย่างแท้จริงจำเป็นต้องมีความดีเด่นให้คุณเป็นพิเศษการพิจารณาคุณภาพของดวงดาวเนี่ยก็มีอยู่หลายลักษณะด้วยกัน โดยมากเนี่ยจะพิจารณาในด้านคุณภาพของดาวนั้น ว่าเป็นเกษตรหรือเป็นอุดจึงจะให้ผลคุณ แต่มีวิธีพิจารณาดาวเด่นอีกประการ ก็คือการพิจารณาจากตำแหน่งที่ดาวเคราะห์นั้นเนี่ยครองเป็นเกษตรภพเกณฑ์ พร้อมกันนั้นก็เป็นเกษตรภพตรีโกณด้วยนะคะ ภพเกณฑ์ก็คือภพที่หนึ่งหรือภพตนุ ภพที่สี่หรือภพพันธุ ภพที่เจ็ดหรือปัตตนิ และภพที่สิบหรือว่ากัมมะส่วนภพตรีโกณนี่ก็คือภพที่ห้าหรือปุตตะ ภพที่เก้าหรือสุภะ เนื่องจากภพที่ห้าและภพที่เก้าเนี่ยเป็นราศีที่มีธาตุประเภทเดียวกับราศีที่ลัคนาในดวงชะตานั้นสถิต ลัคนาราศีเมษปรากฏว่ามีดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยให้คุณกับดวงชะตา แต่ทางอาทิตย์และพฤหัสบดีเนี่ยก็ไม่ปรากฏว่าเข้าเป็นเกษตรครองภพเกณฑ์ พร้อมกันนั้นก็ครองภพตรีโกณด้วย คือลัคนาราศีเมษ ดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์ก็คือภพที่หนึ่งหรือเมษ ภพที่สี่กรกฎ ภพที่เจ็ดตุล ภพที่สิบมังกร จะไม่ปรากฏว่ามีดาวเคราะห์ที่เป็นเกษตรประจำภพเกณฑ์ทั้งสี่เนี่ยได้เข้าเป็นเกษตรร่วมกับภพตรีโกณ คือภพที่ห้าสิงห์ และภพที่เก้าธนูเลย ดังนั้นกฎเกณฑ์ที่จะหาดาวให้คุณอย่างแท้จริงสำหรับลัคนาราศีเมษเนี่ยจึงไม่มีนะคะ ต่อมาลัคนาราศีพฤษภปรากฏว่ามีดาวอาทิตย์ พุธ เสาร์เป็นดาวที่ให้คุณ เมื่อพิจารณาจากดาวเกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์ก็คือภพที่หนึ่งพฤษภ ภพที่สี่สิงห์ ภพที่เจ็ดพิจิก ภพที่สิบกุม จะปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์เข้าร่วมเกษตรเจ้าเรือนภพตรีโกณ อันได้แก่ภพที่ห้ากัน ภพที่เก้ามังกร คือเสาร์ดาวเกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์ที่สิบกุม พร้อมกันนั้นดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นเกษตรเจ้าเรือนภพตรีโกณที่เก้ามังกรด้วย ต่อมาลัคนาราศีเมถุน ปรากฏว่ามีดาวศุกร์และเสาร์เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา แต่ทั้งศุกร์และเสาร์เนี่ยก็ไม่ปรากฏเข้าเป็นเกษตรครองภพเกณฑ์ พร้อมกันนั้นก็เป็นเกษตรครองภพตรีโกณด้วย คือลัคนาราศีเมถุน ดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์ก็คือภพที่หนึ่งเมถุน ภพที่สี่กัน ภพที่เจ็ดธนู ภพที่สิบมีน จะไม่ปรากฏว่ามีดาวเคราะห์ที่เป็นเกษตรร่วมกับภพตรีโกณ คือภพที่ห้าตุล ภพที่เก้ากุมเลยดังนั้นกฎเกณฑ์ที่จะหาดาวให้คุณอย่างแท้จริงสำหรับลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจึงไม่มี ต่อมาลัคนาราศีกรกฎ ปรากฏว่ามีดาวอังคารพฤหัสบดีเป็นดาวที่ให้คุณ เมื่อพิจารณาจากดาวเคราะห์เจ้าเรือนเกษตรภพเกณฑ์ คือภพที่หนึ่งกรกฎ ภพที่สี่ตุล ภพที่เจ็ดมังกร และภพที่สิบเมษ จะปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์เข้าร่วมเป็นเกษตรเจ้าเรือนภพตรีโกณ อันได้แก่ภพที่ห้าพิจิก ภพที่เก้ามีน คืออังคารเจ้าเรือนเกษตรภพเกณฑ์ที่สิบเมษ พร้อมกันนั้นอังคารก็เป็นเกษตรภพตรีโกณที่ห้าพิจิกด้วย ต่อมาลัคนาราศีสิงห์ ปรากฏว่ามีดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา เมื่อพิจารณาจากดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือภพที่หนึ่งสิงห์ ภพที่สี่พิจิก ภพที่เจ็ดกุม ภพที่สิบพฤษภ จะปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์เข้าร่วมเป็นเกษตรเจ้าเรือนภพตรีโกณ อันได้แก่ภพที่ห้าธนู ภพที่เก้าเมษ คืออังคารดาวเจ้าเรือนเกษตรภพเกณฑ์สี่พิจิก พร้อมกันนั้นอังคารก็เป็นเกษตรภพตรีโกณที่เก้าเมษด้วย ลัคนาราศีกันปรากฏว่ามีดาวศุกร์เสาร์เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา แต่ทั้งศุกร์และเสาร์ก็ไม่ปรากฏว่าเข้าเป็นเกษตรครองภพเกณฑ์ พร้อมกับเป็นเกษตรครองภพตรีโกณด้วย คือลัคนาราศีกัน ดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือภพที่หนึ่งกัน ภพที่สี่ธนู ภพที่เจ็ดมีน ภพที่สิบเมถุน จะไม่ปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เป็นเกษตรร่วมกับภพตรีโกณ คือภพที่ห้ามังกร ภพที่เก้าพฤษภเลย ดังนั้นกฎเกณฑ์ที่จะหาดาวที่ให้คุณที่แท้จริงสำหรับลัคนาราศีกันเนี่ยจึงไม่มี ต่อมาลัคนาราศีตุล ปรากฏว่ามีดาวพุธ ดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา เมื่อพิจารณาจากดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือภพที่หนึ่งตุล ภพที่สี่มังกร ภพที่เจ็ดเมษ ภพที่สิบกรกฎ จะปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์เข้าร่วมเป็นเกษตรเจ้าเรือนภพตรีโกณ อันได้แก่ภพที่ห้ากุม ภพที่เก้าเมถุน คือดาวเสาร์เจ้าเรือนเกษตรภพที่สี่มังกร พร้อมกันนั้นเสาร์ก็เป็นเกษตรภพตรีโกณที่ห้ากุมอีกด้วย ต่อมาลัคนาราศีพิจิก ปรากฏว่ามีดาวอาทิตย์ จันทร์ พฤหัสบดี เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา โดยดาวที่ให้คุณทั้งสามดวงนี้เนี่ยไม่ปรากฏว่าได้เข้าเป็นเกษตรครองภพเกณฑ์ พร้อมกับกับเป็นเกษตรครองภพตรีโกณด้วย คือลัคนาราศีพิจิก ดาวเกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือภพที่หนึ่งพิจิก ภพที่สี่กุม ภพที่เจ็ดพฤษภ ภพที่สิบสิงห์ จะไม่ปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เป็นเกษตรร่วมกับภพตรีโกณ คือภพที่ห้ามีน และภพที่เก้ากรกฎเลย ดังนั้นกฎเกณฑ์ที่จะหาดาวที่ให้คุณอย่างแท้จริงสำหรับลัคนาราศีพิจิกจึงไม่มี ต่อมาลัคนาราศีธนู ปรากฏว่ามีดาวอาทิตย์ ดาวอังคารที่ให้คุณกับดวงชะตา แต่ดาวที่ให้คุณทั้งสองดวงนี้ไม่ปรากฏเลยว่าได้เข้าเป็นเกษตรครองภพเกณฑ์ พร้อมกับเป็นเกษตรครองภพตรีโกณด้วย คือลัคนาราศีธนู ดาวเกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือภพที่หนึ่งธนู ภพที่สี่มีน ภพที่เจ็ดเมถุน ภพที่สิบกัน จะไม่ปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เป็นเกษตรร่วมกับภพตรีโกณ คือภพที่ห้าเมษ และภพที่เก้าสิงห์เลย ดังนั้นกฎเกณฑ์ที่จะหาดาวที่ให้คุณอย่างแท้จริงสำหรับลัคนาราศีธนูจึงไม่มี ต่อมาลัคนาราศีมังกร ปรากฏว่ามีดาวพุธ ดาวศุกร์ เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา เมื่อพิจารณามาจากดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือภพที่หนึ่งมังกร ภพที่สี่เมษ ภพที่เจ็ดกรกฎ ภพที่สิบตุล จะปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์เข้าร่วมเป็นเกษตรภพตรีโกณ อันได้แก่ภพที่ห้าพฤษภ ภพที่เก้ากัน คือศุกร์ดาวเจ้าเรือนเกษตรภพเกณฑ์ที่สิบตุล พร้อมกันนั้นศุกร์ก็เป็นเกษตรภพตรีโกณที่ห้าพฤษภอีกด้วย ต่อมาลัคนาราศีกุม ปรากฏว่ามีดาวพุธ ดาวศุกร์เป็นดาวที่ให้คุณแก่ดวงชะตา เมื่อพิจารณาจากดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือภพที่หนึ่งกุม ภพที่สี่พฤษภ ภพที่เจ็ดสิงห์ ภพที่สิบพิจิก จะปรากฏว่ามีดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์เข้าร่วมเป็นเกษตรครองเจ้าเรือนภพตรีโกณอันได้แก่ภพที่ห้าเมถุน ภพที่เก้าตุล คือศุกร์ดาวเจ้าเรือนเกษตรภพเกณฑ์ที่สี่พฤษภ พร้อมกันนั้นศุกร์ก็เป็นเกษตรภพตรีโกณที่เก้าตุลอีกด้วย สุดท้ายลัคนาราศีมีน ปรากฏว่ามีดาวจันทร์ดาวอังคารให้คุณกับดวงชะตา แต่ดาวที่ให้คุณทั้งสองดวงนี้ไม่ได้ปรากฏว่าเข้าครองเป็นเกษตรภพเกณฑ์ พร้อมกับเป็นเกษตรภพตรีโกณด้วย คือลัคนาราศีมีน ดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพเกณฑ์คือหนึ่งมีน ภพเกณฑ์ที่สี่เมถุน ภพเกณฑ์ที่เจ็ดกัน ภพเกณฑ์ที่สิบธนู จะไม่ปรากฏว่าเป็นดาวเคราะห์เกษตรร่วมกับภพตรีโกณคือภพตรีโกณห้ากรกฎ ภพตรีโกณเก้าพิจิกเลย ดังนั้นกฎเกณฑ์ที่จะหาดาวที่ให้คุณอย่างแท้จริงสำหรับลัคนาราศีมีนเนี่ยจึงไม่มี สรุปแล้วตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดสำหรับการหาดาวเคราะห์ที่ให้คุณอย่างแท้จริง จึงมีเพียงดาวอังคารให้คุณแก่ดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตในราศีกรกฎ ลัคนาสถิตในราศีสิงห์ ดาวศุกร์ให้คุณแก่ดวงชะตาสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศีมังกร ลัคนาสถิตในราศีกุม และดาวเสาร์ให้คุณแก่ดวงชะตาสำหรับผู้มีลัคนาสถิตในราศีพฤษภ ลัคนาสถิตในราศีตุลถ้าหากดาวเด่นเหล่านี้เนี่ยตั้งอยู่ในราศีที่ชอบ คือไม่อยู่ในทุสถานะภพ อันได้แก่ภพที่หกอริ ภพที่แปดมรณะ ภพที่สิบสองวินาศ จากลัคนาตามดวงชะตาแล้ว ก็จัดว่าเป็นสิ่งที่หนุนดวงชะตา ยังได้ตำแหน่งอุดหรือเกษตร แล้วสถิตอยู่ในภพเกณฑ์ที่หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ จัดว่าเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนดวงชะตาให้บรรลุถึงความสมบูรณ์พูนสุข ช่วยให้ไม่ถึงกับอัปราแตกร้าวย่อยยับ เมื่อโคจรผ่านลัคนา หรือส่งกระแสสัมพันธ์ถึงก็ปรากฏคุณให้และเมื่อเข้ามาเป็นทักษาเสวยอายุ หรือแทรกย่อมจะบันดาลผลคุณความดีให้ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของดาวที่ให้คุณแล้วก็ให้โทษแก่แต่ละลัคนาราศีนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังโดยใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจของดวงชะตา ที่มีดาวที่ให้คุณแล้วก็ให้โทษเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในตอนหน้าเราจะมาดูตัวอย่างของดวงชะตาของท่านผู้หนึ่ง ที่บรรดาโหรไทยเนี่ยเอาไว้ศึกษาหาความรู้กันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ